ปลากินปลากิน นี่โยนลงไปใกล้ๆมีอาการมีอาการ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยโอ้ย แรงแรง นั่นนั่นนั่นเอาเรื่องเรื่องเรื่อง เตรียมตัวสวยแล้วนะที่ของกล้อง สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักนักตกปลานะครับสายสายคลอง พี่น้องนานาทุกทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาออกหมายอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ ยังรออยู่ที่คลองระพีพัฒน์นะครับเพราะว่าแถวคลองสามน้ำก็ไม่ค่อยดีน้ำไม่ดีนะครับคนก็ไม่ค่อยไปตกกันแล้วนะครับ ก็เลยมาคลองระพีพัฒน์อีกวันนึงนะครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดพฤษภา ออกมาวันนี้ก็มานั่งดูหมาย ชั่งใจอยู่นะครับว่าจะลงหรือไม่ลงเพราะว่าบรรยากาศแบบอึมครึมเหมือนฝนจะตกนะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงสี่สิบห้านะครับนะนะผมก็เตรียมอุปกรณ์แล้วแต่ยังไม่ได้ลงนะครับ ก็หมายตรงนี้ก็ โซนคลองสี่ขึ้นมานะครับ ยังไม่ถึงคลองห้ามั้ง ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูว่าจะพอมีตัวหรือเปล่า เพราะว่าน้ำคลองระพีพัฒน์ ค่อนข้างแดงนะครับเดี๋ยวมาลุ้นดูว่าแถวเนี้ย จะพอมีตัวปลานิลหรือเปล่านะครับ ต้องมาดูติดตามดู กับบรรยากาศ ฟ้าฝนเมื่อคืนก็ฝนก็ตกนะครับ เช้านี้ก็แดดไม่ออกเลยมืดตึ๊บเลย ก็ลังเลอยู่ว่าจะลงหรือไม่ลง แต่ก็มาจอดดูสักพักนะครับก็เลยว่าจะลองลงดูก่อน ถ้าฝนตกก็คือหนีเลยก็ยังไงก็ ฝากนะนะครับทางคนใหม่คนเก่าที่เข้ามารับชมก็ ฝากนะนะกดไลค์กด subscribe นะครับติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาเล็กๆของผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูน้ำครับน้ำแดงเลย นี่แดง อุปกรณ์ไว้แล้วหกคันเดี๋ยวลองดูลองลงดูก่อนนะครับ ว่าฟ้ามืดเลยเนี่ยไม่มีแดดเลยนะครับ นี่ครับ เอ่อ ร้านก๋วยเตี๋ยวในเฉียบ ตรงข้ามกันเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเหยื่อใช้วันนี้ก็ เหยื่อสำเร็จนะครับ เหยื่อลุงวิน ก็เป็นเหยื่อสำเร็จผสมน้ำหน้าหมายตีได้เลยไม่ต้องผสมอะไรอีกแล้วนะครับก็หาซื้อตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปได้เลยครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเหยื่อลุงวินเดี๋ยววันนี้มาดูว่าจะพอมีผลงานหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวผสมเหยื่อลุยกันเลยดีกว่าครับ เรียบร้อยครับหกคันเดี๋ยวลองตีกระจายไปก่อนไม่รู้ว่าปลาปลามากินยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน ปลาอะไรวะ กำลังแต้มแรกมาแล้วครับนะโอ้โหแปดโมงสิบนาที แดดก็ยังไม่ออกนะครับ แต้มสองมาพร้อมกันเลย คันเมื่อกี้ยังไม่ได้ตีเลยครับเพิ่งเอาปลาลง มีลุ้นมีลุ้น เตรียมตัวสวยครับนะอีกหนึ่งแต้ม ตกปลาช่วงนี้ครับต้องทำใจเดี๋ยวฝนตก เดี๋ยว น้ำเปลี่ยนน้ำเขาเปิดน้ำจากนาเข้ามาอย่างเงี้ยครับน้ำเปลี่ยน ปลาก็ไม่กินแล้วนะครับต้องทำใจนิดนึง ไม่รู้ฝนจะตกตอนไหนเนี่ยครึ้มมืดครึ้มแดดไม่ออกเลย ประมาณอีกแต้มเหมือนฝนลงเม็ดก็ไม่ได้ กินแรงกินแรง ตะเพียนตัวสวยนะเนี่ย น่าจะเจอแต่สายขาวแล้วครับวันนี้ อยู่หรือเปล่าวะ ดึงคันยุบยุบเลย มังเล็ก ครับนะตอนนี้เก้าโมงครึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะเงียบเงียบนะครับ ลงไปช่วงแรกๆนี่เหมือนจะกินดีนะครับ ตอนแปดโมงเนาะ ได้มาแบบสามสี่แต้มติดกันเลย พอ เก้าโมงมาเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ไม่มีอาการเลยแต่ว่าหน้านี้ปลาขึ้นดีนะครับถ้าเป็นปลาตะเพียน ปลาขึ้นแต่ไม่ไม่ลงกินเหยื่อนะครับ นี่นี่แดดแดดเพิ่งออกมาครับเก้าโมงครึ่ง ไม่อยู่ อะไรวะดึงคันแบบตึ๊กตึ๊กตึ๊กเลยไม่อยู่ ขากินขากิน นี่โยนลงไปใกล้ๆมีอาการมีอาการ โอ้ย เฮ้ยโอ้ย กดยังเร่ง เดี๋ยวคอยดูนะครับนะเดี๋ยวผมปีนไปหน้าท่อใกล้ๆเลยเดี๋ยวคอยดู มันจะกินไวขนาดไหน คอยดูนะคอยดูนะ นั่นนั่นนั่นเอาเรื่องกันเรื่องกัน นี่ ปลาเล่นหน้าท่อจริงด้วยครับเดี๋ยวตีไปหน้าท่อใกล้ๆเลยกินแบบ เอาเลยอะ กี่แบบหมด อันนี้ดึงเมื่อกี้หายไม่ทัน ยังอยู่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  ไม่อยู่ ครับนะสิบโมงแล้ว หมดเวลาแล้วครับต้องไปธุระต่อ ปลาก็ตั้งแต่เก้าโมงมาก็เงียบเลยนะครับแบบ แทบจะไม่กระดิกเลยนะครับ มันเหมือนจะกินดีนะครับลงช่วงแรกๆนี่ฟ้าก็มืดมาเหมือนฝนจะตกต้องรีบเก็บแล้วนะครับ มืดตึ๊บเลย ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะ บ่อหมายนี้ ก็โล่งๆนั่งตกสบายมีที่จอดรถ สบายๆครับถ้ามานั่งตกแบบชิวๆหรือว่ามีเหยื่อเด็ดๆก็ลองมาดูนะครับนะนะ ก็ส่วนมากที่เจอวันนี้ก็สายขาวล้วนนะครับ ก็น่าจะเก็บของกลับเลยนะครับตอนนี้สิบโมงแล้ว ก็มาลงแปดโมงเนาะ นี่นู่นเห็นไหมปลาเล่น หน้าท่อ โยนไปหน้าท่อเมื่อกี้นี่กินเลย <laughs> สองไม้ก็กินสองไม้เลยครับ แต่ว่ามันติดนะครับมันจะติด เดี๋ยวให้นะนะดูผลงานแล้วกันครับอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับคลิปนี้ก็ เอามาตกแค่แป๊บเดียวแล้วก็ อากาศก็ไม่เป็นใจครับ เรามีธุระไปต่อด้วยเดี๋ยวมาดูผลงานครับได้กี่ตัวกี่แต้มก็ไม่รู้ คลองแถวคลองสี่นะครับระพีพัฒน์ เฮ้ยเอ้ยได้หลายตัวอยู่เนี่ย ไปเก็บของกลับบ้านดีกว่า เกียรติแต้มครับนะ ปลาตะเพียนก็ตัวงามอยู่นะครับนี่ ไปเอาไปทอดครับ เช้านี้พอดีเลย สิบโมง อาหารเช้าพอดีเลยครับ นี่ผลงานสองชั่วโมง
Fishing man.